โย่ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มาทำกระถางกันแล้วครับผม ทำตั้งแต่ 9 โมงนะครับ ทำตั้งแต่ 9 โมง ตอนนี้ 5 โมงเย็น โอ้โห จะอยู่แบบนี้นะครับผม ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ก็รอพรุ่งนี้นะครับ รอให้แห้งนะครับ พรุ่งนี้ถึงจะยกได้ แล้วค่อยมาดูกันว่าสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยทาสีอีกนะครับผม โย่ สวัสดีตอนเช้าครับผมทุกคน โย่ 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 ก็กระถางที่ทำไว้เมื่อวานนะครับผม วันนี้ก็มายกออกแล้วนะครับผม ก็ยกออกครับ นี่ครับ แม่แบบข้างในก็เป็นทรายนะครับ เมื่อวานก็ดูแล้วว่าเป็นทรายนะครับ แล้วก็เอาทรายออกนะครับ เอาทรายออก เอาทรายออกแล้วก็เอาปูนดิบมารองพื้นครับ อ้อ เมื่อคืน FC ทักมาว่า พี่ครับ ช่องระบายน้ำออกทางไหนครับ เอาแล้วไงล่ะ ก็บอก FC ว่ารอแป๊บนึง เดี๋ยวผมไปเจาะนะครับ ก็เจาะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับผม เจาะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับผม ช่องระบายน้ำ โอ้โห ขอบคุณมากครับ FC ที่รัก ก็รองพื้นกันไปนะครับ ที่จริงถ้าทำใช้เองไม่ต้องรองพื้นก็ได้ครับผม เสียเวลาครับผม แต่อยากทำให้ดูขั้นตอนสวยๆ นะครับผม ขอบคุณครับ